สู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้ม โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เอาละค่ะช่วงนี้มาติดตาม ซี เอส อาร์ กิจกรรมเพื่อสังคม มาดูกันค่ะว่าหน่วยงานไหนจะมาทำกิจกรรมด้านใดที่ไหนอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
วันนี้จอมอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ ในงานเปิดบ้าน เอส ซี จี Chemical นะคะ เป็นเส้นทางแห่งนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะคะ วันนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันตามจอมไปดูเลยค่ะ
ครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้เกิดขึ้นมาจากความร่วมมือของ เอส ซี จี Chemical นะครับ แล้วก็ เอส ซี จี Cement และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง ซึ่งจากการใช้งานผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ช่วยให้ เอส ซี จี ของเราลดการใช้เชื้อเพลิงลงไปมากกว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อย ตัน หรือเทียบเท่ากับการลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกเท่ากับ หนึ่งแสน ตันต่อปี อยากรู้ว่า หนึ่งแสน ตันต่อปีคือเท่าไหร่ ก็คือเท่ากับต้นไม้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ไร่นะครับ ดูดซับ ดูดซับ ซี โอ ทู ไว้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ไร่คือเกาะเสม็ด สามสิบเอ็ด เกาะครับ
ผลพวงของการที่เรามุ่งมั่นที่จะใช้นวัตกรรมเนี่ยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและทำคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นเนี่ย ได้อย่างชัดเจนอย่างที่ พี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นจากข้างนอกนะครับ อันนี้หลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่ใหม่มากในประเทศ หลายเรื่องบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับในโลกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรม อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นนวัตกรรมคือ การทำงานแบบบูรณาการ ในทุกๆมิตินะครับ คือ คือคือเราอาจจะสร้างนวัตกรรมเป็นจุดๆได้ นวัตกรรมในกระบวนการ นวัตกรรม บางเรื่องนะฮะ แต่ไอ้การบูรณาการเข้าด้วยกันเนี่ยเราถือเป็นนวัตกรรมด้วยเหมือนกัน ก็ทำไงให้โรงงานกับชุมชน อยู่ด้วยกัน เราพิจารณาทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์ ชุมชน อยู่ในบริบทที่เรา บริหารจัดการเรื่องของ โรงงานเชิงนิเวศ แล้วก็การพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับ
พี่นกพูดถึงว่าเอ่อการสร้างต้นแบบนะคะทีนี้ขออนุญาตถามพี่นกว่าแล้วเราจะก้าวไปสู่ความเป็นต้นแบบเนี่ยเราต้องมีหลักอะไรบ้างอะคะ
จริงๆแล้วหลักของการดำเนินการ บริหารจัดการในโรงงานในเชิงนิเวศเนี่ยก็ ก็ สาม อาร์ นะครับ เป็นหลักพื้นฐานนะครับ ก็คือ reduce reuse recycle reduce ก็คือลด นะครับ เราก็ ใช้บริบทเนี่ยในการทำงานทุกรูปแบบ ทุกอย่างลดหมด นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ อย่าง Emis อย่างตัว ซี บอท นะครับ ไอ้ ไอ้ robot ที่ ที่ ที่เช็คท่อเนี่ยครับ สมมุติถ้าเราใช้ตัวเนี้ย เราลด การตรวจสอบเท่าไหร่ฮะ จาก สามสิบสี่ สามสิบหก ชั่วโมงไงเนี่ยครับ เป็น ห้า ชั่วโมง นะครับ ลดการตั้งนั่งร้านหมื่นคิว ไม่ต้องใช้นั่งร้าน ใช้หุ่นยนต์เนี่ยเดิน แล้วจริงๆแล้วคนคนเดียวนะ สามารถบังคับหุ่นยนต์ได้สามตัวนะครับ สามท่อเลย
สวัสดีค่ะคุณชลรัตน์คะวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เป็นงาน
ค่ะ
เปิดบ้านนะครับของ
ค่ะ
เอส ซี จี Chemical เนื่องในโอกาสที่
ค่ะ
เอส ซี จี ครบร้อยปีนะครับ ก็ เอส ซี จี Chemical ก็อยู่ในพื้นที่ มาบตาพุดนะครับ
ค่ะ
มาดำเนินธุรกิจมา สามสิบ ปีแล้วนะครับ
ก็คือในในพื้นที่ของมาบตาพุดนี่คือสามสิบปี
ครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วของ เอส ซี จี นี่ก็คือครบหนึ่งร้อยปีนะคะในวาระที่ครบหนึ่งร้อยปีวันนี้มีอะไรดีๆบ้างคะ
ครบหนึ่งร้อยปีครับ การเปิดบ้านนี่ก็เป็นการ เหมือนกับเราเปิดบ้านให้ให้ เพื่อนบ้านให้คนภายนอกมาดูนะครับ
ให้คนภายนอกเพื่อนบ้าน มาเยี่ยมว่าเรามีธุรกิจอะไรเราทำอะไรใช่ไหมคะแล้วในส่วนของเอ่อ
ใช่ครับ
ซี เอส อาร์ ล่ะคะ
ซี เอส อาร์ ก็ เป็นงานที่เราทำมาตลอดนะครับสามสิบ
ค่ะ
ปีนะครับ
ค่ะ
ช่วงหลังนี่เราก็ยกระดับการทำ ซี เอส อาร์ เนี่ย แทนที่จะเป็นการช่วยเหลือสนับสนุน ตอนนี้เรายกระดับเป็นเรียกว่า เลย ซี เอส อาร์ ไปแล้วเขาเรียก Beyond ซี เอส อาร์
Beyond ซี เอสอาร์
ตอนนี้ แนวทางการทำ ซี เอส อาร์ ของเราเนี่ยคือสนับสนุนให้ ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้
ค่ะก็มีส่วนร่วมกับองค์กรของเราแล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้
นะครับ ครับ ครับ
ค่ะ วันนี้เห็นว่ามีการมอบฝาย ห้าหมื่น ฝายด้วยนะคะ มันเป็นยังไงคะที่มาที่ไป
ก็วันนี้เป็นวันที่เรา
ค่ะ
รับมอบฝาย ห้าหมื่น ฝายนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ เอส ซี จี ทำมาหลายปีแล้วนะครับ
ทำมาตั้งแต่ปีอะไรอะคะพอจำได้
ก็ สักสี่ สี่ห้าปีที่แล้วนะครับ
สี่ห้าปีที่แล้ว ก็คือทำทั่วประเทศเลย
ทำทั่วประเทศครับ
รวมแล้วณขณะนี้ได้ประมาณสักกี่ฝายอะคะ
ห้าหมื่น ฝายครับโดยที่
ห้าหมื่น
ห้าพัน ฝายสุดท้ายเนี่ย เกิดที่เขายายดาจังหวัดระยองนะครับ
เขายายดา
ก็จริงๆแล้วเขายายดานี่เป็นพื้นที่สีเขียวสำคัญนะครับของระยองนะครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้ตัวเมืองระยองที่สุด ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองระยองสักประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ เราถือว่าเป็นหนึ่งก็เป็นปอดของระยอง อันที่สองก็เป็นแหล่งทำมาหากินนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าธรรมชาติที่นั่นเนี่ย เดิมเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างเสื่อมโทรมนะครับ ป่าไม้ก็แห้งแล้ง หลังจากที่เราเข้าไป ทำฝายชะลอน้ำนะครับ ห้าพัน ฝายเนี่ยเราพบว่าความชุ่มชื้นก็กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่ได้อาศัยเขายายดาในการทำมาหากินครับ เก็บของป่า
ค่ะ
ทำสมุนไพรอะไรก็ดีนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์จากเขายายดา
ได้ประโยชน์จากเขายายดาด้วยก็คือ
ครับจากความชุ่มชื้นที่กลับมาครับ
ได้ได้มีต้นน้ำเพิ่มนะคะ
ครับ
แล้วก็ประชาชนในละแวกนั้นก็ได้ร่วมใช้ประโยชน์จากน้ำด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
การที่ชุมชนกับอุตสาหกรรมจะอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนได้เนี่ยนะคะต้องอยู่ด้วยกันแบบญาติพี่น้องนะคะมีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขามีอะไรเขาบอกเราเรามีอะไรเราบอกเขาทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
เราร่วมแรงร่วมใจคือประสานมือกันเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมทางโรงงานและชุมชนสามารถที่จะดูแลร่วมกันได้นะคะป้าใจรักโรงงานค่ะ
และบริษัท เอส ซี จี ก็ยังได้เปิดโอกาสให้นักเรียนโรงเรียนวุฒินันท์ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทำให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และมีสุนทรียภาพเป็นอย่างดีค่ะ
การสร้างฝายที่เขายายดาค่ะ คุณลุงทำมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรือเปล่าคะ
เริ่มแรกเลยครับ
กี่ปีแล้วอะคะประมาณ
ประมาณหก หกปีแล้วตั้งแต่หาศูนย์ครับ
อ๋อ แล้วในพื้นที่ตอนนี้มันประมาณกี่ฝายนะคะ ที่เขายายดา
เอ่อห้าพันฝาไฟครับ
ห้าพันกว่าฝายนี่ผ่านมือคุณลุงหมดเลย
ครับ <laughs> ตาม
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะทำยากไหมคะทำยาก
บุกเบิกมาก็อยากแต่ต้องใช้วัตถุหินก้อนใหญ่ๆช่วยกันคัดเอามาละเลียงคือจะได้มีความทนทาน
ก้อนที่ใหญ่มากๆใช้วิธีมีเทคนิคในการยกยังไงอะคะ
ใช่ใช่ไม้ใหญ่ๆคัดหรือว่าไอเตอร์ช่วยคัดครับอันเนี้
อ๋อคัดแล้วก็ขยับขยับไป
ย เอา ขยับเข้าไปช่วยกันกลิ้งไปไปเลี้ยงให้ให้เป็นแถวแล้วก็ จะสองข้างเราเอาหินเล็กๆขนาดพอคือเครื่องใส่ในกลางครับเราจัดให้ให้แน่น
ค่ะ จัดให้แน่น แล้ว
สมัยก่อนไอ้รุ่นก่อนทำจะจะใช้กระสอบกระสอบปุ๋ยใส่ดินแล้วยัดใส่ในกลาง
ค่ะ เพื่อเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้ ความทนทานของฝายจะได้มีความยืดหยุ่นทนทานดีแต่ปัจจุบันนี้ทางบริษัทมาเปลี่ยนแผนใหม่ครับ เอส ซีจี
ค่ะ
ไปเปลี่ยนแผนใหม่ใช้วัตถุ หินวัตถุธรรมชาติล้วนๆเลยที่สร้างฝายแต่จะเน้นให้ในฐานให้กว้างเพื่อจะได้
ค่ะ ก็มีการนำเทคนิคใหม่ๆเข้ามาเสริม
รับรับ ครับ
ค่ะเพื่อที่จะให้ฝายอ่ะมันมีความแข็งแรงทนทานเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะแล้วเอ่อหนึ่งฝายเนี่ยใช้เวลาทำกี่วันคะ
ครับ ไม่เกินเท่าฝายตัวใหญ่เท่าหินเท่าวัตถุชุมๆก็ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วครับ
อ๋อกี่คนคะช่วยกัน
ห้าคนนี่ถ้าว่าหินว่าวัตถุในชุมที่หาได้เนี่ยที่ไกลๆจะสั่งครับถ้า
อืมถ้ามันอยู่แถวๆนั้น
อ่า อ่าครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเสร็จแล้ว
ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ อืมสุดยอด
บางทีก็เป็นชั่วโมงครับและถ้า พนักงาน เอส ซี จี มาทำก็เราก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงดูแลวางวางคันขันให้วางฐานให้แล้วก็ให้ช่วยยิบหินมาใส่นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมาดูงานไหมคะมาดูงานหมายถึงว่ามาให้คุณลุงเนี่ยสอนวิธีการสร้างฝายมั้งไหมคะจากนอกพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยค่ะ
มีมีกลุ่มนักเรียนครูอาจารย์ครับจากโรงเรียนวัดยิดาและในตำบลและก็ในจังหวัดครับมามารวมสร้างฝายกับชุมชนให้ให้ ชุมชนเป็นพี่เลี้ยงในการวางวางหลักฐาน วางแนวอะไร
อืมก็เหมือนว่าสอนให้เขาทำให้ถูกต้องด้วย
ครับครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนอีกได้อีกอย่างหนึ่งครับที่ให้รักป่ารักน้ำรักธรรมชาติครับ ก็เป็นโชคและวาสนานะครับที่ เอส ซี จี เห็นความสำคัญของป่าเขายิดาที่มาได้สั่งฝายในครั้งนี้ ห้าปีหกปีเนี่ยทำให้
ค่ะ
ระบบนิเวศและก็ผู้คนมา จากที่อื่นมามาเที่ยวมาชม
อืม
ฝายแล้วก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านครับ
ค่ะ แล้วก็มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นด้วยนะคะก็สร้างอาชีพให้กับประชาชนไปด้วยนะคะ
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ ก็ยังไงขอบคุณคุณลุงมากค่ะ
ต้องขอขอบคุณ เอส ซี จี Chemical นะครับที่ได้มาร่วมสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างฝายให้กับเขาอีดาทำให้รอบเขาอีดา ทั้งห้าหกหมู่ตำบล ทุกตำบลนะครับที่อยู่รอบเขาอีดามีความ ชุ่มชื่นและกักเก็บน้ำไว้ใช้ในทำการเกษตรและบริโภคอุปโภคครบวงจร นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอส ซี จี อีกครั้งหนึ่งครับที่ได้เห็นความสำคัญในการสร้างฝายตั้งแต่ต้นมาเป็นต้นมานะครับก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมรายการแทนคุณแผ่นดินจะยังคงนำเสนอเรื่องราวดีๆให้เห็นถึงแก่นสารสาระสำคัญของการทำความดีคนทำดีแบบนี้กับคนดีแทนคุณแผ่นดินและหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องสวัสดีค่ะ